โอ้ทำอะไรกันเนาะนี่
ตุมตามสิพาไปเสนี่
พาไปดูห้องครัวใหม่
นี่ยิ้มมาแต่ไกลเลย
นี่เจ้าของห้องครัว
ฝากช่องด้วยนะครับ
วางมาดิวางวางเลย เดี๋ยว
โอ้เห็นช่องใหญ่เห็นช่อง
ครับ
เดี๋ยว
ใหญ่
แมงทับภู Channel นะฮะ
มาถึงอย่างนี้เลยเหรอเขาทักทายกันอย่างนี้เหรอ
อ่าต้องฝากช่องอ่าใช่
เจนนะครับ
โอ้เพิ่งรู้นะครับ
อ่า อ่า
เขาทักทายกันอย่างนี้
เอ็มมานะฮะ เขาทักเขาทักยังไงเมื่อกี้
ไม่เห็น เห็นคลิปพี่พ
ฝากช่องหน่อยนะครับ
เห็นคลิปพี่พอลลี่เอาเตาแก๊สมากับไอ้นี่มาก็เลยมาดู
ครับ ใช่ นี่ฮะ
โอ้ อะไรนะครับเนี่ย
ผมก็เพิ่งเห็นนะ
ฮะ
อืม
โอ้สวยงามสวยงาม
เนี่ยเขามาใหม่เลย
สวยงามนะฮะเนาะ
เขาอยากได้
อืมวันนี้
ก็เลยจัดมา
นี่นะคะ มานั่งล้อเกวียนนี่นะคะเขาได้มาไอเดียก็ได้สมใจแล้วนะคะ
โอ้โหมาบุกบ้านแมงทับพลูนะวันนี้
เป็นคู่แล้วนะคะทีนี้นะคะ
ใครอยากนั่งเกวียนก็นั่งนะครับผม
อ่า
เอาผ้าผ้าผ้าเลาะบ้านนะมีอย่างเนี้ย
อ๋อพาแล้วว่ะอ๋อได้ได้ได้ครับ
โอ้เอาแล้วทีนี้พาเลาะบ้านแล้ว
พาทัวร์นะครับพาทัวร์
อะไรเนาะ
แนะนำเลยแนะนำเลย
เจ้าของบ้านพาทัวร์
อ่า นี่เป็นเตาแก๊สนะครับผม
โอ
อ๋อ
้
มาใหม่ใช่ไหมเนี่ย
อุ้ยนี่มันเตาแก๊สเหรอเนี่ยเราไม่รู้มาก่อนนะเนี่ยมัน
มาใหม่
ฮะ
คือเตาแก๊ส
เตาแก๊สโอ้เด็ดขาด
เฮ้ย เตาแก๊สจริงๆหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
เอาแล้วในเอาแล้ว
ไม่ว่าแล้วกันว่าคืออะไรใช่ไหม
เอาแล้ว เอาตามสบายแล้วผมมากวนแค่นี้แหละ
นี่คือเตาแก๊ส
ดูเสื้อผ้า
อ๋อ
อ่าตู้เสื้อผ้านะคะ
ดูเสื้อผ้า
อ่ะ อันนี้ได้นานยัง
อ่า
เมื่อวานเนี่ย
อ๋อ เมื่อวานเนาะ
เปิดซิงเลย
อ่า
เนรมิตมาเมื่อวานทั้งหมดเลยนะคะ
อ่า
เนี่ย
ซึ่งล้างถ้วย
อืม
รวมทั้งวันนี้ด้วยนะคะ
อ่า ซึ้งล้างถ้วย
ซิงซิงซิง
ทิ้งอ่า
อ่า
อ่า
ซิง
ซึ่งซึ่ง
ซิงอาซอง
ซึ่งหนึ่งเขาแล้ว
ซิง
ซึ่งอ่ะ
เอาแล้วมาดูนะเขาจะรีวิวเขาจะไปต่อได้ไหม
ที่เป็นแก้วเนี่ย
อืม
ใส่แก้วเนี่ย
อ๋
อ๋อชั้นวาง
ตะกร้า
ชั้น
อ
จานว่างนะ
วาง
นะคะที่วางแก้ววางจาน
นะครับสันวางแก้วนะครับ
อ่าฮะอะไรอีกอ่าตู้กับข้าวนะ
นี่ตู้กับข้าวใหญ่
อ่ะตู้กับข้าวพี่
อ
นะคะ
น้องตู้กับข้าว
๋อ
สบายแล้วทีนี้มีตู้กับข้าวแล้วไม่ต้องหากับข้าวแล้ว
จะเป็นไอ้เชฟเนาะ
เชฟ
แมงชอบทำอาหารนะครับ
อ่าฮะเนี่ยก็ช่วยชามอุปกรณ์นะ
อืม
ยังไม่เตรียมเลย
อุปกรณ์ยังไม่ขึ้นเลยนะคะวางกองไว้อยู่
เพราะว่ามันต้องรออะไรมาที่เกี่ยวกระทะน่ะเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวไว้แล้ว
อืม
อืม
ตามนั่นเลย
รอติดตั้งที่เสียบก่อนนะคะ
อืม
แต่ทำราว
ใช่
ราวกั้น
อืม
นะครับ
นี่นะครับ
แล้วก็
พี่เจน หลายคนนะครับ YouTube อยู่นี่
เฮ้ย แต่ก็เปิดร้านขายลาบรถนะ
อันนี้ก็ เป็นการ
ได้อยู่นะ
เอา
ร้านขายลาบบ่
อืมน่าสน
เออ
นี่นี่นะฮะ
โอเคเจ้าเอาละยังไม่จบยังพา
ลาบก้อยซอยจุ
ยังไม่เจอยัง
รีวิวอีก โอ้โห
มา
อันนี้คือนะภูมิใจมาก
มีอะไรจะรีวิวอีก
มันมันรู้สึกว่า
นี่ภูมิใจมากเมื่อวานได้มาครึ่งเดียว
แมงครับอยากจะนำเสนอ
มีอะไรอยาก
นะคะ
ไอ้นี่มากเลยนะ
จะนำเสนออีกครับ
จริง
เมื่อวานได้มาครึ่ง
โอ
โอ้เนี่ยฮะ
เดียวนะคะวันนี้
อ๋อ
้
เมื่อวานได้มาหนึ่งเหรอ
อันเดียววันนี้
ใช่
มานั่งหน่อยนั่งหน่อย
ได้มา
ก็เลยร้องไห้อยากได้อีก
อ่ามานั่งนั่งจ่าเอ็มนั่ง
เฮ้ย
อันหนึ่ง
ไว้เจ้าของที่นั่งเถอะ
อ่า อืมนั่งนั่ง
แล้วมันพับได้ด้วย
อ่า
ได้อ่า
มันพับเป็นอะไรได้เนี่ย
นั่น
เอาวะ
นี
เป็น่แขกผู้มีเกิบ
เลย
อ่า
นั่งมองหน้ากัน
ตอนนี้นั่งหันหน้าชนกันได้นะคะ
หาโต๊ะกลางมานั่งเนาะ
นะ
เอาโต๊ะ
นั่ง
อันนี้เอาเตา
กลางมา
หันหน้าชนกันนะคะ
มา
อืม
เตาอ่ะ
เนื้อย่าง
เตามันไม่ใช่เนื้อย่างนะผิงไฟ
อันนี้สิกินเขาวอย่างเดียวเลยเนี่ยเบิ้งหุ่นเนี่ยนะ
อ่า
สิไปปล้ำหาแนวกินอย่างเดียวเลยเนาะ
ว่างันลาดลาบแล้ว
เออ
มันเนื้อย่างมาเนี่ย
มาลานลาบอีกแล้ว
อุ้ยวันนั้นว่าอยากจอย
เอ้
อ่า
ยเบิ่งหุ่นพี่น้องเอ้ย
ก็มาเอาเตามา
อ๋อจะเอาเตามา
อ่าเพื่อผิงไฟนะมันหนาวเนอะอากาศช่วงนี้นะ
อ่าอู้ได้การเนาะกี้เขาเนี่ย
อ่า
สักพักก็จะเผาแม่นี่เลยบอก
จี้เข่ามาเลยล่ะ โอ้ยบอละ
เอามันกันมันกันน้ำได้ไหมเนี่ย
เพื่อ
ไม่ได้
มันเอาไว้ในร่ม
จะหันหน้าชนกันนะคะ
ครับ
อันนี้ช่วงนี้
โอ้
อ่ามันหนาวไง
ก็ความภาคภูมิใจ
ไม่มีฝนแต่
มันมี
ฝนยังไม่ตก
มันมีแต่หมอกนะ
ของ ผู้นะที่อยากได้
อ่า แต่ไม่เป็นไรเอาที่
มีหมอกนะ
ที่นั่งตัวนี้นะครับ
คุมอยู่
อา หาอะไรคลุมนะ
ระวังอย่างเดียวพี่แมงทับพลู
วานได้มาอันหนึ่งนะครับ
อ่า
วันนี้พี่พอลลี่ก็เลยจัดมาให้อีกอันหนึ่งนะครับตามคำเรียกร้องของแมงกะพูอยากได้นะฮะคู่กัน
ฮะ มอด ไม่มีหรอกมอดนะ มอดใช่
มันกินไม่ได้หรอกมั้งเขาเคลือบมาแล้ว
นอนไสนี่นอนไสนี่
เขาจะ
แมง
ฮะ
นอนไหน
ฟันหักด้วยเลยนะ
นอน
ยังไงก็ดี
นอนตรงนี้เลย
ใช่นอน
นะกับน้องแม่
นอนกับห้อง
อ๋อนอนตรงกระท่อมนี่ครับ กระท่อม
อ๋อ
เป็นสุขนะจะเป็น
กระท่อมทำใจ
ก้าวหน้า
อ๋อตรงนี้ทำเป็นครัวอย่างเดียว
อ่าฮะ ใช่ทัวร์
อ๋อ
อืมนอนได้กี่คน
นึกว่านึกว่าจะ
อ่า
กระท่อมเนี่ย
บิลด์ เป็นห้อง
ไม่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 คือผมจะติดอ่าอะไรไฟประดับด้วยนะนะระยิบระยับนะ
เราจะเอาไฟประดับ
ไฟเทค
อ่า
มาด้วย
ไฟเทค
นั่นแหละ
อ๋อ ไฟกระพริบ
โอ้คงจะสวยงามเนาะ
อา
อ่า ช่วงปีใหม่นะ
อืม นี่เป็นโครงการนะครับ
ติดไฟเทคด้วย
อ่าฮะ
ของแมงทับพลูนะครับ
ใช่
รอดูนะครับ รอดู
เราดู
รอดูว่าจะตกแต่งสวยขนาดไหนนะครับ
อ่าฮะ
อีกหน่อยก็เปิดเทคนะครับ
เดี๋ยวคงจะตกแต่งเอา
ฮะ
ไฟยิบยิบกระริบกระริบเนี่ย
ก็เอามาเพื่อความสวยงามเฉยๆนะผมไม่ได้เปิดเพลง
อืม
เปิดเพลงเดี๋ยวมันจะเสียงดัง
อะไรนะ อ่าฮะ
ไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิด
เอาแค่ไฟเนาะ
อาตกแต่งสวยงามเฉย
ได้ไฟเฉยๆ อ่าฮะ
เอาไฟกระพริบ
ๆโอ้ยินดีด้วยนะครับยินดีกับ
อ่าฮะ อย่าลืมนะครับ FC ทุกท่านทุกช่องนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อ้าว
แมงทับภู Channel ด้วยนะฮะเนาะ
โอ้โฮเนี่ย
แหมเตะเข้าโก
อ่า
ขายของเลยครับผม
เลยนะ
ขายของเลยนะฮะเนาะ
เตะเข้าโกเลยเตะเข้าโกเลย เอาคนเดียวเลย
อ่า
โอ้
นี่นะครับ
ขอยืมคำคำนี้ได้ไหมเนี่ย
ฮะ ได้นะครับ
มาถึงปุ๊บพอจะเดินมาฝากช่องเลยนะครับ
เออ ต้องทางนั้น
อืมนะครับมันต้องอย่างนี้นะครับ
เป็นงานนะ
อ่านะครับผม
เป็นงาน เป็นงาน นี่เขาเรียกเป็นงาน
ใช่ครับเป็นงาน
อย่าลืมนะครับ ช่องแมงทับภูนะครับผม Channel นะครับผม
นึกว่าจะฝากซ่องให้ลุงหวาง
อ๋อ ลุงหวางนะครับผมได้นะครับผม
ลุงหวางกกอก
นี่ลุงวางนะครับ
อืม
ก็เอ็มก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ
นะฮะ
เห็นแต่ในคลิป
ฝากช่องให้พี่เจนด้วยสิ
นะครับ
อ้าว ฝากดิ ฝากดิ
อ่า
ฝาก
อ่าถ้าฝาก
ครับผม
เจนจีราชาแนลด้วยนะค
แล้วต้องฝากทุกช่องด้วยนะ
นะฮะ
อ่า
ะ
เนาะ
พี่เจน
ขอบคุณ
ฝากนะครับเอา
จิรานะครับเจ้าของ
ค่ะ
คืนนะครับ
แบรนด์
ยาสีฟัน
อืม
เจนเฮิร์บนะครับ
สมุนไพรเจนเฮิร์บด้วยนะคะ
อืม
พี่แมงนะภู
ครับ
ฝากนะครับเอาคืนนะ ช่องนั้น
ครับครับนะช่วยดันนะ ช่วยดันนะ
ครับผม
ไม่เอาคืนนะช่วยดันนะ
เอาตูมตามดันดิ ดัน ดันน่ะ
อ่า
อ่าดันๆนะครับชมช่องแมงทับภูนะ กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับ
Channel ด้วย Channel ด้วย
โอ
นี
ไม่เติม
เค
่
Channel มันไม่ครบส่วนนะฮะเนาะ
แมงทับภู Channel
อ่าโอเคครับขอบคุณนะครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะแนบ
โอ้โฮสุดยอดจริง
ผม
ๆ นะครับแมงทับพลู
แก้ว
นะครับทำไมเงียบกันหมดแล้วครับผม
ไม่มีคำถามแล้วอยาก
เอาบิ้วหน่อยบิ้วหน่อยบิ้วอารมณ์หน่อย
อ่า
บิ้วอารมณ์หน่อยเจ้าของบ้านหน่อย
บิวยังไงอะ
บิ้วอะไรก็ได้
ส่งสติกเกอร์
นี่ครับเนาะเป็นบรรยากาศที่
สู้ๆมานะค
วันนี้มี
อ่านั่งนะครับผม
ะเยี่ยมนะคะ
มีเมนูอะไรต้อนรับแขกครับวันนี้ครับ
สบาย
ใจเย็นๆ
แขก
วันนี้รอ
ค่ะ
มาแล้ว
ดูครับ
เพื่อนๆใจเย็นๆค่ะ
รอดูว่ามีเมนูอะไรนะครับผมเนาะคืนนี้นะฮะเนาะ
ตอนนี้เขากำลัง วาดลวดลายตลกนะคะ
เอาเมนูนี่ มีทุกวันใช่ไหม?
ก็บางวันก็ไม่มีบางวันก็มีนะครับ ตามงบประมาณนะฮะเนาะ
แล้วแต่ผู้อุปการะคุณใช่ไหม
บางวัน บางวันก็ต้มมาม่า
ใช่ ใช่แล้วก็เป็นประมาณนี้แหละครับผม
แล้วแต่จะมีผู้อุปการะ
อ่า
โอ๊ย ผมก็ต้มมา
คุณ
โอ้ยรอกินรอกินตอนเย็นเนี่ยรอกิน
ม่าซุมื้อคือกันแหละ
อืม
เลย
เมนูน่ะมีทุกวันเนาะ
นะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่าเมนูอะไรบ้างนะครับผมแต่ของแต่ละวันนะแต่ละคืนนะ
อืมแต่ว่า เออ
อืม
ถึงเวลามาเองนะคะเมนู
ใช่
บางทีก็ต้มมาม่าทอด
เสียงอะไรอ่ะ
ใช่
ไข่
ฮะ
อืม
เสียงกิ้งกองกิ้งกอง
งัวเหรอ
เห็นว่ามีซอย
ควายหรือเปล่า
นี่
จุบ่
ควายค่ะ
เขาเลี้ยงควาย
เมื่อวานนี้ซอยจุนะครับผมจากอ่าสมนาคุณของครูตีนะฮะเนาะ
วันนี้ล่ะ อืมครูตี
เมื่อวานเนี่ยครับ
โอ้โฮซอยจุ๊นะครับ
ให้
ซอยจุ
โอ้โฮ
จ่าเอ็มมาไม่ทันนะครับ น่าจะมาทันแล้วก็ซอยจุด้วยกันนะ
โอ๊ยมาถึง
เมื่อวาน
ฮะเนาะ
สามทุ่ม
นี้ใช่ไหม
สามทุ่มนะ
อืม
เมื่อวานนี้ครับ ตอนเที่ยงเที่ยงๆอ่ะ
กำลังรีวิวมานั่งอยู่นะคะแมงทับพลูนะคะ
อ่าฮะ ครับ
รีวิวครัวนะครับ
กำลังรีวิวมานั่งอยู่นะคะ เพื่อนๆใจเย็น
สดๆ ร้อนๆ
นะฮะ
เอามาจากสกลเหรอ
ที่ทีนี้นอนหลับ่ได้แล้วเนาะ
อา อะไรนะแถวอะไรบ้านโพธิ์ทองนะมั้ง
นอนนอนหลับได้แล้ว
อืม
บ้านโนนทองใช่ไหมแถวทางนั้นอ่ะ
ๆแมงทับพลู FC บอกว่าให้มาอ่านมั่งคอมเมนต์เดี๋ยวจะไปช่องอื่นแล้วนะว่างี้
อ๋อคือช่องแมงทับพลูเปล่านะ
เดี๋ยวผมมานะ
ช่องแมงทับพลู
คุณอนงบอ
อ๋อ
อ๋อ
กว่า
ชิลมากนะครับ ตั้งไว้นะครับให้ FC คุยกันเอง
ตั้งไว้นะ อ่านะฮะ ฝากด้วยนะ FC คุยกันเองแป๊บหนึ่งนะฮะเนาะ
เอ็มน้องน้ำมนต์มาแล้วค่ะ
ปกติอยู่แล้ว
คุณอนง
ฮะ
พี่แมงตะพูไม่ค่อย
นิ้วหลุด
นะฮะ
จะว่างนะฮะต้องทำนู่นทำนี่ตลอด
เล่นกัน
ยกไปไว้บ้านพี่ฟ้าสักตัวได้ไหมบอกโอ้คง
ใช่
โอ้แต่สวยเนาะสวยจริง
ไม่ได้แล้วมั้งเอาไปไม่ได้ละไกล
นอนก็ได้นะเนี่ย
นอนได้นะ
อยากได้สักตัวไหมพี่เอ็มอยากได้สักตัวไหม
เอาจะจะเอาไว้ไหน
เอาไปตั้งหน้าให้นั้น
อ๋อของอ่า
เอาไว้ในค่ายเปล่า
เยอะแล้วเนี่ยเฟอร์นิเจอร์น่ะใช่ไหมจ่าเอ็มอ่ะ
รู้ได้ไง
เยอะแยะ
มีแต่ของหลวง
ไม่
แป๊บนึงนะคะจะเอ็มถ่ายยังไม่ได้แปดนาทีนะคะ
ถ้าภูไปเห็นแล้วมั้ง
ไม่เดาเอาครับผมไม่เคยนะ
เดี๋ยวบอกให้นะคะ คุณน้องบอกว่าน้องน้ำมนต์มาแล
วันนี้ไลฟ์สอง
้ว
อ๋อมนต์มาแล้ว
ชั่วโมงก็พอนะคะเพื่อนๆ
จ่าเอ็มด้วยค่ะ
เพราะว่าเหนื่อยเนาะอยากพักผ่อนยังไม่ได้พักผ่อนเลย
โอเคนะครับ คลิปนี้พอแล้วเนาะ
ครับผมอ่ะแปดนาทียังครับผม
ขอบคุณ ขอบคุณแมงทับพลูนะครับ
ขอบคุณครับผมเนาะก็อย่าลืมนะครับ
ก็ ขอแสดงความยินดีนะครับ
ครับผมขอบคุณนะครับผม
กับ ทุกอย่างนะครับ จากผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ครับผมไม่ออกนามออกเสียงนะฮะเนาะ
ครับผม
ครับผม ขอบคุณครับผม
แต่ผู้ใหญ่ใจดีไม่ออกไม่ไม่.